สวัสดีค่ะ วันนี้เกษตรรักโลกลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะคะ มาเยี่ยมแปลงนาของคุณพี่ชื่อ
ชำนาญ ย้อยแสง
ค่ะ ที่พื้นนาอยู่ที่ตำบลอะไรคะ
ตำบลสิงโตทอง
อำเภอ
อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทรา
แปลงนานี้จำนวนกี่ไร่คะ
19 ไร่
ค่ะพันค่ะทำข้าวพันธุ์อะไรคะ
400
400และอายุข้าวกี่เดือนแล้ว
50 วัน
ค่ะ แล้วก็คุณพี่ใช้อะไรคะในมือที่ถือ
โฟร์ทรี
ค่ะ อันนี้ใช้ยังไงคะ
ฉีดพ่นไป 2 ครั้ง
ค่ะ ตอนอายุข้าว
ข้าว
กี่วัน
40 วันกับ 50 วัน
50ฉีดพ่นไปกี่ครั้ง แล้วก็รู้สึกว่าแตกต่างจากเที่ยวรอบที่แล้วที่ไม่ได้ใช้เป็นยังไงบ้าง
แตกต่างกันเยอะ
ค่ะ
ลดปุ๋ย
ลดปุ๋ย
ลดยาฆ่าแมลง ทำให้ข้าวเขียว ไม่มีแมลงรบกวน
ค่ะ ข้าวแตกกอดีไหม
ดีดี
ก็ประทับใจ
ประทับใจ
โอเค ก็วันนี้เกษตรรักโลกนะคะ ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ